ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็กลับมาพ้อกับช่องวาสนาพาลุยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะพี่น้อง ยายวาดก็ไปนอนเฝ้าแม่อยู่ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ แม่ก็อาการดีขึ้นหน่อยนึงค่ะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ออกมาบ้าน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่กับน้องชายเนาะ อยู่กับบ่าวบันแล้วจ้ะพี่น้อง ยายวาดพาพี่น้องขึ้นมาเลาะหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ พิกัดเก่าหมายเก่า อุทยานแห่งชาติไทรทอง เขาบังเหยคือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ไปลุ้นนำยายวาดเบิ่งค่ะพี่น้อง มันสิได้เห็ดอีหยัง หลังจากยายวาดก็บ่ได้มาโดน เห็ดอีหยังมันสิเปลี่ยนไปก็ยังบ่รู้เนาะค่ะพี่น้อง มาลุ้นมาหาซอยกันค่ะพี่น้องเอ้ย สิโชคสิหมานเห็ดอันใด เห็ดอีหยังออกในตอนนี้เนาะ ตาบ่ได้หาเห็ดหลายมื้อ เป็นจั่งใดบุพี่น้อง สิเห็นเห็ดบุเนี่ย <laughs> เป็นจั่งซี้ พ้ออยู่ตัวละพี่น้อง อ๋อ ดอกแรกแหกมัน เห็ดเผิ้งเขานายู มีดอกเดียว คือเป็นเห็ดเผิ้งนี่นะพี่น้อง อ๋อ แม่นอีหลี เห็ดเผิ้งเขา แล้วค่ะพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดกอก็ยังยังอยู่ ห้องนี้มีสองดอก ตุ่มๆ นี่อีกดอกเนาะ บานเบิดเลย ก็ยังดีอยู่ บานงามอยู่ เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะพี่น้อง กำลังออกเลยเนาะ ดอกน้อยๆ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาบ่ได้ ห้อยเขามาก่อนแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา เป็นจุ่มพี่น้อง สามดอก เห็ดเผิ้งเขาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดกอ บานเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บานก็งามอยู่ ย่างมาอีก พ้ออีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่สิบานก็งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ท้องยังขาวอยู่ สองบานค่ะ <laughs> บานบ่อยู่บ้านโดนโพด เห็ดบานแล้วพี่น้อง ดอกใหญ่แล้วแม่ ตรงนี้ดอกเดียว รอบนี้คือออกห่างแต่เนาะ นกยูงนะพี่น้อง ถือ เผิ้งเขา อ๋อ กำลังออกกันนี่ โอ้ นี่หรือเปล่า ตัดเลย โห เป็นหวีเลย สองดอก งามๆ เลย ร่วมเดินทางมานำกัน
สวัสดีครับผม <laughs> ว่าเนี่ยมันพี่น้อง
พุ่นน่ะ เห็นบ่
เฮ้ย
เปิงครึ่งปังคังอยู่
โอ้ เห็ดกอลีในป่าเหรอ
ยายว่าบ่ได้มาซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ปล่อยสายมือไว้
มีจุ่มบ่ ป๊าด มาก็มาได้ละมึงเนี่ย หางานไกลถึงบ่เห็น
ยังมีอีกอยู่เด้
มันดีอยู่ในป่าเนาะ
ตาพวกเป็นหนู
ป๊าด โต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  เดี๋ยวก็ได้พี่น้อง ตั้งคาตาก่อน ย่างไว้ปวดเตียงมาเนี่ย บ่เลี้ยวบ่ได้เนาะ บ่เห็น
อย่าว่าเจ้าของไปแล้วนะวะ โอ้ย พี่น้อง พ่อบ่เขตเพิ่นบ่เห็นดอก โอ้ ดอกดำเพิ่นก็เห็นอยู่
ถือเหลี่ยม ถือเหลี่ยมพอดีพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขา
โอ้ พี่น้อง บานเบิดเลย เสียใจหลายยายว่า
ย่างไว้หลายมันบ่เห็นผู้มาก่อน
ดอกทอกระดงบ่เห็นก็เกิน
เนาะ โอ้ ก็ดึงยาก
แต่ว่าห้อยเขาก็ย่องคักอยู่ พุ่นน่ะ เดี๋ยวไปพุ่นก็เห็นพี่น้องเอ้ย หักบาน
บานก็เอา บานงามอยู่ สี่ดอก
สี่ดอกนั่นแหละ
โอ้โห เต็มตาแท้
นี่หมู่เป็นกระตาตัว
เต็มตาแท้
พุ่นน่ะ ดอกหนึ่ง บานคือกัน คือสิบ่มีตุ่มมั้งท่าน บานเนาะ
ดอกนี้ก็งามคักเนาะ
บานก็งามอยู่ดอก
งามโหปะเจาะอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มีแต่รุ่นเดียวกันเบิดเลยเนาะ
แต่มันยายบานมาเมื่อวานก็สิได้โง่ๆ ตุ่มๆ งามๆ
สิเตรียมตาละ
แต่พอตุ่มเนาะ
พอตุ่มแล้วพี่น้องบาดนี้ มาหันหาหกบาน
นี่งาม บักใหญ่เลย ออกที่แรกนี่มันสิคักอยู่เนี่ย มันสิแดงจ้าที่ว่าอยู่ ว่าเขาเจ้ายองว่าซั่น
โอ้ ขาบักใหญ่เลย
เอ้ย ขาบักใหญ่เลย ยังงามเลย แต่ว่าเห็นดอกเดียวอยู่เนาะ ห้อยเขาเอา ห้อยเขียๆ เอาแล้วพี่น้อง นี่คือกำลังออก เบิ่งเนี่ย ดอกงามๆ เลย อุ้ย อย่างงามเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ดกคืองวดแล้ว งวดนั้นน่ะออกหลายเลย อันนี้สองดอก บ่เห็นเลยพี่น้อง สองดอก แล้วกำลังสิเริ่มออกอยู่
พอแล้วพี่น้อง
มาเด้อขวัญเอ้ย ติ โอ้ หมู่ใหญ่เนาะ สองดอกพี่น้อง เบิ่งแหน่ กำลังออก ส่ำนี้ก็เอาเด้ เนี่ย เนี่ย พี่อีกอะ ตัวน้อยๆ อยู่ เก็บเลยจ้า เนี่ย อิหยัง ฟ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหยัง
พี่น้อง
เฮ้ย นกยูงตัวนี้ ป๊าด
โอ้ พี่ตัวนึงพี่ เนี่ย พี่ โอ้ ป้าเนี่ย
ขายาวเตือนเทินพี่น้อง อันนี้ดอกเถาแล้วติเนี่ย
แม่น เนี่ย
โอ้ย
ยังมาเหยียบดอกเถาเหลียวไปแดงใจไว้
ป๊าดพี่น้อง หนึ่ง สอง สามสี่
พุ่นสองตัว
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
10 11
ติ ป๊าด อยู่ในป่าพุ่นพี่น้องเอ้ย โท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  มันโพดมันเหลือของแท้ ของแท้ ของแท้ เอาดอกนี้ฉันได้นับบ่นึงหั่นน่ะ
จักแล้ว
<laughs> ฉันบ่เห็นเนาะ
แต่ว่าอันนี้สิคมนี่ใกล้ๆ เนี่ย
เห็นอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกกำลังพอดีเลยเนาะ
แม่น
ปาด
จัดจัดพี่น้อง
มันสิบ่ทันเพิ่น
เอาหมู่บ้าน
เอา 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 โอ้ย ถืกหมวกรุดซะเนาะ อยู่ในป่าน่ะ ปาด เป็นนานเลยว่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ต่อ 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 อุ้ย
คัก ตัวนึง
คัก คัก
อู้ ตัวนึง
โอ้ย ขาผู้ขาก็เลยเนาะ
ตัวน้อย
มันเบิดแล้วบ่ มีตัวเดียวอยู่ติ พู้นน่ะ ตัวน้อยๆ นั่นน่ะ
ติ บ่ทันเห็นแล้ว
ยุบมั้ง เอ้า สงสัยสิบ่ใหญ่ดอกว่ะ ถ้า
ใส่
อยู่หั่นละ
เห็นดิ
<laughs> พู้นน่ะ พู้น พู้น พู้นว่ะ
โอ้ พู้นน่ะ แม่นเดียว
หมุนเข้าไปอีกก่อน อันนี้ขยาย มันแตกหมู่ แตกหมู่มาอยู่นี่สามตัวพู้นน่ะ สาม
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่ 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 เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่
โอ้ย ใครจะมาเหยียบเนาะพี่น้อง
เออ
โอ้ หมู่ใหญ่เนาะ
หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่ เอา มึงหันว่าสิถอยบ่ สิถอยหรือจะไป พี่น้องเอ้ย หกหกซะล่ะ 14 ดอกพอดีพี่น้อง
14 ดอก
มึงดู พี่น้อง หมู่เดียว เฮ้ย มึงเนี่ย
แม่น ดีปานใดก็เห็นพี่น้อง
นี่ง่ายมาพี่อีกหมู่ อันดอกหนึ่ง หนีไกลหมู่แต่นอนเพิ่น เห็นคือเก่า พี่น้องเอ้ย พุ่น อู้ จีก็มี จีบ่เอาดอก อู้ อย่าคม ย่านคมถืกจีเนาะ
งามเนาะ
งาม
โอ้ย ตัวนึงไปได้เนี่ย มีสองตัว เอาตัวนี้ก่อน โอ้ย ขาเหลืองเอาไว้นี่ดอก
อันนี้ก็ยังมีตอมเยอะๆ อยู่ โอ้ย
จำนี่ก็กินแซ่บเนาะ
ว้าย
ใช่ละ เอ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใครอยู่บ่เหยียบ
เหม็นหำแล้ว โอ้ย พี่น้อง เหยียบบ่ตาย
เปลี่ยนสี เขาเอิ้นเผิ้งหยังก่อนนะ ขาลายติ
เผิ้งเขาขาลาย สีพองามเด้นี่
เนาะ
แซ่บเด้นี่ ซ้ำนี่ พุ่นน่ะ <laughs> คักแท้เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ นี่มีสองดอก งามเลย ไม่ต้องรีบ สิเหยียบหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้ว
โอ้ย พี่น้องบ่เห็น
ขย้อนสาดเนาะ เก็บว่าตายเนาะ
มันเป็นดอก เดี๋ยว นี่ยังเสียเนาะ
สองอัน
สองตัวน่ะ
เป็นฝูง เอาตัวเดียวหั่นละ
เอาตัวเดียว ตัวเดียว ปาดเอา
หาแล้ว
พออีกแล้วพี่น้อง ว่าในหมวกใบน้อยๆ อยู่
อยู่ตรงแก้มจ้ะ
นั่น
นี่
ดูจะเหยียบอีกตัว
จัก <laughs> เหยียบก็เจ็บแล้วเนาะ หายากแน่อยู่ดอกพี่น้อง กำลังออก
กำลังสิแบกขอนไม้พี่น้อง เข็นพอดี
โอ้ยเนาะ มันทรมานเฮาเด้อ พุ่นดอกหนึ่ง
ใช่
พุ่น พุ่นน่ะ คนละอย่างสิ คนละอย่างก็เอาเด้อ สิได้อีกดอกสองดอก
คนละสี
อีก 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 จักว่าเหยียบบ่เหยียบดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ว้า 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 ว้า
โอ้ หลายตัวบาดนี้ โอ้ ย่างอยู่ผู้เดียวก็บ่เห็นว่าหั่นพี่น้อง
ฝูงอยู่ล่างก็บ่ได้เบิ่งเด้ โอ้ย น้อยๆ อยู่ก็มีให้นี่ บ่ให้เบิ่งดอก แล้วก็บ่บอกซ้ำว่าอยู่ไส <laughs> เห็นบ่
ว่าหั่นเก็บเห็ดเผิ้งอยู่ข้างขอนพี่น้อง แบกขอนเธอเลยอยู่ อยู่ใกล้ๆ ก็บ่เห็น
เหยียบไปตัวหนึ่งมัน
เหยียบตัวหนึ่งแล้วพี่น้องบ่เห็นไป กลับมาหม่องเก่า
เจ้าของเขาละเหยียบ เห็ดก้อ มันจะกิน จุ่มไว้สอง
เหลืออยู่สองอันพี่น้อง
สองดอกก็เอา งามๆ เลย
สองตัวน้อย
ขาเราแดงซื่อแล้วเนาะ อีกตัวหนึ่ง
น้อย
นอกนั้นเห็นแต่ตีน
เบิ่งยากเนาะ
เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว
โอ้โห ดูสิ เห็นแล้ว
นี่ไง ตัวเล็กก็มี
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้โห โอ้ย พี่น้องเลย ตัวน้อยหลายก็บ่ได้เห็นเนาะ ตัวนี้ก็เอาเลย
เอาซะ <laughs> ผึ้งเขา ผึ้งเขาเหลือง สองดอกกำลังเป็นจีน้อยๆ เนี่ย แดงบนนี้
สีแดงพี่น้อง แดงค่ะ อยู่นำทางเลย เก็บมันเหยียบ
แดงขากรอบขาแซ่บขึ้น ให้ผึ้งเขา
เนี่ย พอดีเลย ดึงมาขึ้น
เปลี่ยนสีแล้ว เห็ดนกเขา
เปลี่ยนสีแล้ว
ได้อยู่
หนึ่งได้แกงได้
เห็ดนกเขา
สามดอก
นี่อีกดอกนึง สอง อีกชิ้นหนึ่งติ
เฮ้ย
แม่นอยู่พี่น้อง
โอ้โห บ่ไม่ปก
ตามเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว ตุ่มนึง ว่ามันสิบ่พอไหม
โอ้ย มันสูงอยู่เนาะ
เออ งามๆ ซ้ำที่เดิม ว่ามันเบิดรุ่นแล้ว
เกิดไหม เกิดไหม เกิดที่หลัง
โอ้
สองดอกงามเลย เห็ดแดงพี่น้อง สวย
เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้ ฟังผลงาน โอ้ ยายบาดย่าง จากมาย่างพี่น้องเอ้ย ย่างสิบ่ไหว ก้าวขาสิบ่ออก
บ่เต็มตาแล้วพี่น้อง แต่ว่าหั่นงามงาม
เห็ดที่ได้ก็เป็นเห็ดกอเนาะ เห็ดกอ ดอกบานแน่ ตูมแน่ นั่นแหละ หน้าขาว แล้วก็เห็ดเผิ้ง เห็ดออกใหม่ก็เป็นเห็ดเผิ้งนกยูงเนาะพี่น้อง กำลังเป็นจีน้อยๆ อยู่ แต่เห็ดกอน่ะ โอ้ ยายบาดไปอยู่หลายมื้อ ส่งสิเบิด ส่งสิบาน หม่องใดเพิ่นบ่เห็นกะเฒ่าพี่น้อง เห็ดกอก็ได้
เห็ดนกยูงพี่น้องเอ้ย พ้อหมู่หนึ่งจะดอก 15 ดอก
เห็ด
อย่างงามเลย
ก็ยังบ่ทันได้โผล่หลายเนาะ มันเป็นดอกน้อยๆ อยู่ แต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าสิออกน้อยออกหลาย หมู่ใหญ่หมู่น้อยส่ำใดเนาะพี่น้อง จั่งแต่รุ่นมื้ออื่นมันสิใหญ่ไปหน้าบ่ หรือจั่งใด หรือเฮ็ดหยังมาแทนไปนำแหน่จ้ะ มื้อนี้ก็มาทั้งพี้ละจ้ะ โคกทั้งซับมงคลพี้ละพี่น้อง ขึ้นมาทั้งพี้ละ จ้ะ ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เฮาสองคนเนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าเฮาสิพาพี่น้องไปบุกไปลุยไปได้ไปหมานอันใดเนาะ ท้ายนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้หมาน ให้พานให้พ้อ นั่งยองย่อนับเอานับเอาเด้อเงิน ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ